กลับเข้าสู่ Motoring on Air นะคะในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ช่วงนี้แน่นอนเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันต่อนะคะ ก็มาติดตามกันค่ะ ยังคงมีเรื่องราวของแน่นอนเมื่อกี้พูดกันไปรถ
รถละ
ใหม่ๆในปี 56 นะคะพูดกันมาเยอะแยะมากมายอุ้ยมาหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์มาฝากกันนิดนึงกันแล้วกันพี่เนี่ย
ก็ มอเตอร์ไซค์ก็มีใหม่ปีนี้เปิดไปแล้ว นี่เปิดก่อนรถยนต์อีกรถยนต์ยังไม่มีค่ายไหนเปิด
ค่ะ นี่ก็มีมอเตอร์ไซค์มาฝากกัน
ครับ
เบื้องท้ายเนี่ยนี่
ก็ยักษ์ใหญ่ Honda
ค่ะ
เปิดตัวประเดิมปีใหม่ก็
ค่ะ
ทันมกราก็เปิดตัวไป โฉมใหม่จริงๆอ่ะ
เยอะอ่ะพี่คือหนูว่าไม่รู้จะพูดยังไงให้ทัน
ถือเปิดตัว 5รุ่นแต่ว่าตัวที่เป็นไฮไลท์จริงๆอ่ะ3รุ่น
ค่ะ
ก็เป็น segment ใหม่ด้วย
ก็ ค่ะมี Honda MSX นะคะ125 Mini Street Bike สายพันธุ์ใหม่อะไรอย่างนี้เอ้ยพี่แนว
อันนี้ก็เป็นคู่แข่งของ KSR ของคาวา ตัวเนี้ยมาชนเลย
ตัวนี้มาชนคาวานะคะแนวนี้ก็
แต่ว่าเป็นเครื่อง125
วัยรุ่นก็ชอบนะ
ใช่เป็นเครื่อง 125แต่
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบคลัตช์ด้วยแต่
ใช่ค่ะก็เป็นเครื่องหัวฉีดนะคะ PGM FI นะคะ125 cc ใส่แม็กเข้าไป12 นิ้ว
ราคา
ราคา
66,000
66,000เลยเหรอพี่
แต่ว่า 66,000 นี่คือราคาที่ประกาศโดย Honda นะแต่ตอนนี้ไปถามที่
แล้วราคาที่ไปอยู่ข้างหน้าที่เขาเวลาจะขายเขาก็แพงกว่านี้
เห็นบอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนพักพวกไปถามไปว่าจะอยากมาลองมาใช้เล่นๆสักหน่อย
ค่ะ เอามา
มาซ่ากับเขาหน่อย
ขำๆอยู่ที่บ้านสักคันหนึ่งสิ
70,000 ไปแล้วตอนนี้
เฮ้ยจริงเหรอพี่
แต่ผมไม่รู้สัปดาห์นี้จะขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะแต่ตอนนั้นเนี่ย 70,000 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตัวเนี้ย
ค่ะ
ก็เป็นคู่แข่งเลยแหละ
ค่ะ
สำหรับวัยรุ่นว่ากันไป
วัยรุ่นนะแว้นกันไปถัดมาค่ะ Honda Forza 300 Big Scooter อันนี้เป็น Big Scooter แบบพรีเมียม
อันนี้ ของแท้อันนี้ Big Scooter จริงๆเพราะว่า 300 cc
ค่ะ 300 cc หัวฉีดจัดเข้าไปเหมือนกัน
ราคายังไม่เปิดแต่คิดว่าน่าจะเป็นสัก 150,000
เอาเงินไปดาว
<laughs> ใหญ่จริงนี่ขนาดฝรั่งขี่นะฮะ
ค่ะ
ฝรั่งยังดูตัวเล็กเลย
เป็นแบบ Big Scooter
ฮะ 300 cc ครับ ตัวนี้
ใส่เข้าไป
รถตัวนี้ก็คงมุ่งตลาดส่งออกด้วยเป็นหลักเขาเรียก
ค่ะมี เยอะแยะค่ะอุปกรณ์ดูดซับเสียงไฟหลีครบแผงหน้าปัดโอ้ยเขาทำเยอะแยะมากมาย
ก็อย่างว่าราคา150,000 เอ๊ะ
เก็บสัมภาระความจุยัง62 ลิตรเลยพี่หมวกกันน็อกใส่ไปเลย2ใบเต็มๆจัด
ก็ราคาหลักแสนขึ้นอ่ะว่างั้นเถอะ
ใช่ถัดมานะคะ Honda CRF 250M น้องใหม่ เขาบอกเป็นแฝดคนละฝากับ Honda CRF 250L
อืม
อันนี้เขาบอกว่าเป็นรถ
ตัวนี้เป็นมุ่งตลาดส่งออกมากกว่า
motard สำหรับคนเมืองนะคะ
ครับ
เป็น motard เต็มขั้นลุยพิกัด
ใช่
สำหรับเมือง
อืม
250 cc ค่ะ รถรุ่นนี้
ครับอันนี้เน้นส่งออก
แล้วก็ มี Honda Spacy I นะคะ เป็น รถ ATD SAT งง รถ AT ดีไซน์ใหม่
ออโต้ สรุปก็คือรถเกียร์ออโต้เหรอว่างั้นเถอะ
นะ ถังน้ำมันขนาดใหญ่จุ 5.5 ลิตร ไฟหน้าเป็นแบบ Big Eye นะคะ
อันนี้ก็คือปรับนิดๆหน่อยปรับสติกเกอร์ปรับอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนอันนี้แล้วกันหนูว่าคลาสสิกสุดใช้กันทุกบ้าน ใช้กันได้เยอะๆ ราคาก็ไม่เวอร์มาก Honda Wave
อืม อ่า
พอแล้ว
รู้สึกราคาเปิดมาที่38,000ป่ะตัวนี้เว็บ อ่าอ่า
38,300 นะคะเป็นเวฟ 110i
อ่า
ก็พร้อมกันทั่วประเทศนะคะ 16 มกราคมอ่ะ
คือตัวเว็บเนี่ย16
ค่ะ
แต่ว่าตัวอย่างตัวพวก
อื่นๆ
ตัว CRF หรือตัว Forza เนี่ยคงเป็นกุมภา
อาจจะมีนาเขาบอกว่าบางตัวก็กุมภาบางตัวก็มีนานะคะ
ประมาณนู้นนะ อ่าฮะแต่ว่าตัว MSX เนี่ย
เนี่ย
ก็ตอนนี้ก็เปิดให้จองไปแล้ว
MSS ก็ภายในเดือนมกราคมนี้ค่ะ
เปิดให้จองไปแล้ว
ก็จองกันได้นะคะ
ก็
อ่ะปิดท้ายวันนี้นะคะ กลัวเวลาจะหมดจริงๆเลย เรามี VTR ของ Toyota Prius เป็นชุดแต่ง G Sport นะคะ จากญี่ปุ่นนะคะก็
อือฮึ
เดี๋ยวเราปิดท้ายกันไปด้วย VTR Toyota Prius เลยก็แล้วกันนะคะอ่ะดูกันก่อนค่ะ
ได้
Motoring ID ID สำหรับคนรักรถในสัปดาห์นี้ไปพบกับ Toyota Prius G Sport Complete ค่ะ คันแรกในประเทศไทยกันค่ะ
วันนี้ผมมากับรถคู่ใจของผมนะครับ Toyota Prius ชุดแต่ง G Sport นะครับผม เพราะว่าคันนี้แต่งครบคันแรกในไทยเลยครับ เพราะส่วนมากก็จะไม่ครบ ขาดสติกเกอร์บ้าง ขาดไฟท้ายบ้าง หรือว่าขาดพวกล้อบ้างเงี้ยครับทำไมถึงเลือกแต่ง Prius มันเป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวันนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมาก
งานนี้จัดเต็มมากับชุดแต่ง G Sport ค่ะ มาพร้อมกันกับช่วงล่าง Disc Brake แม็กแล้วก็ยาง รวมไปถึงที่ปัดน้ำฝนค่ะ ที่เปลี่ยนมาใหม่ทั้งหมด ให้เข้ากันกับความสปอร์ตของชุดแต่งมากยิ่งขึ้น
เริ่มต้นด้วยสติกเกอร์ตัวนี้เลยนะครับ ที่จะเป็นลายคาร์บอนนะครับผม แล้วก็มาที่โลโก้เนี่ยครับโลโก้ G Sport ครับ จากนั้นก็หาล้อสวยๆใส่แล้วแต่คนชอบนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น G Sport ล้อคันนี้ก็เป็น Advan RZ ขอบ 19 นะครับผม กันชนหน้าตัวนี้ก็มีความพิเศษก็คือนะครับมีไฟ daylight นะครับแล้วก็ตัวกันชนหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนยกชุดเลยครับก็ปกติมันจะเป็นโลโก้โตโยต้าสีฟ้าๆครับแสดงถึงความไฮบริด พอเราเปลี่ยนกันชนปุ๊บ แล้วมันมีตัดดำๆอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นนะครับไม่ใช่แบบเป็นรถเก๋งซีดานทั่วไปครับผมมาดูข้างหลังกันนะครับข้างหลังก็จะมีไฟท้ายตัวนี้ครับที่จะเป็นดูสีดำครับดูดุขึ้นจากปกติมันจะเป็นสีบอลๆนะครับแล้วก็ตัวกันชนท้ายครับก็จะเปลี่ยนใหม่หมดทั้งชุดเลยครับก็คือมีกันชนท้ายแล้วก็มี diffuser ครับผมเพิ่มความดุดันมากขึ้นซึ่งถ้าเกิดเป็นเดิมๆเนี่ยมันจะไม่มีตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว G Sport ครับผมครับแล้วก็จะมีโลโก้ข้างหลังอีกตำแหน่งหนึ่งครับผมจากเดิมนะครับที่มันเป็นเหล็ก เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับผมให้มันเป็นตัวพลาสติกจะได้ดูหรูหรามากขึ้นเพราะปกติแล้วมันจะเป็นเหล็กธรรมดาดูไม่ค่อยเรียบร้อยครับ
ซึ่งความพิเศษของรถคันนี้ไม่ได้อยู่เพียงแค่ชุดแต่งภายนอกเท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังมีความพิเศษกว่านั้นนะคะ ที่ซ่อนอยู่ภายในอีกด้วยค่ะ
ความพิเศษของรถคันนี้ก็คือก็มีชุดแต่งรอบคันแล้วก็จะมีตัวข้างในรถนะครับมันจะเป็นเกียร์ปุ่มกดนะครับผมคนที่ไม่เคยเห็นก็จะดูงงๆครับเพราะว่ารถคันนี้จะไม่มีเกียร์ครับ ตำแหน่งเกียร์ก็จะกลายเป็นปุ่มกดนะครับผม มันทำให้เหมือนพวกรถซูเปอร์คาร์ครับที่เป็นปุ่มกดหมดแล้วตอนนี้ครับผม Ferrari Lamborghini ก็ใช้แบบนี้แหละครับ ข้อดีก็คือปุ่มเกียร์ตัวนี้ครับมันใช้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ชัดเจนครับปุ่ม R B D B อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันชัดเจนข้อเสียของมันก็คือถ้าเกิดใครไม่เคยขับอะครับ จะดูงงๆว่าเอ้ย สรุปนี่เดินหน้ายังไงถอยหลังยังไงอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้เท่าที่ผมทราบก็คือจะมี toyota prius ตัวเดียวครับเพราะว่าตัว toyota prius เนี่ยเป็นเกียร์ไฟฟ้า ครับผม
โอ้โห ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาจากความชอบของเจ้าของรถเขาละค่ะ และก็แน่นอนนะคะว่าตัวรถเนี่ยย่อมเป็นการบ่งบอกถึงรสนิยมของผู้ขับขี่ด้วยจริงไหมล่ะคะ
เป็นคนที่ชอบทำนู่นทำนี่ให้มันสวยงามอะครับ อยากให้คนอื่นเขามองรถเราอะครับคันอื่นก็จะไม่มีแบบนี้หรอกฮะ เท่ไม่เหมือนใครครับ
งานนี้คุณอีกทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าหากใครสนใจแต่งรถแล้วก็อันดับแรกนะคะต้องอยู่ที่ล้อก่อนค่ะ เพราะถ้าหากว่าล้อดูดี รถคุณนั้นก็จะดูดีตามไปด้วยค่ะ ก็เปรียบเสมือนรองเท้าของผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ ที่เมื่อเลือกใส่ที่เหมาะสมแล้ว ก็จะดูดีสวยงามขึ้นมาทันตาเลยทีเดียว และถ้าหากว่าคุณคือคนที่ชื่นชอบความแตกต่างแล้วก็อย่าลืมมองหาสิ่งที่ใช่สำหรับรถและตัวคุณด้วยนะคะ
ไม่หรอกมันบาง
เข้ารายการแล้วค่ะแต่เรายังวิจารณ์กันอยู่ <laughs> เพราะว่าหนูกำลังบอกว่า
กำลังดูแม็ก
กำลังดูแม็กอยู่หนูบอกว่าเฮ้ยพี่ดูมันก็สวยอะนะแต่ว่าเวลาเราจะขับในชีวิตประจำวันเนี่ยบางทีเราต้องดูด้วยว่าเราไปไหนอะไรยังไงเพราะว่าอย่างยาริสที่หนูขับคันก่อนเนี่ย
อือฮึ อ่า
คือหนูก็ชอบไงหนูก็แต่งนู่นแต่งนี่เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางไปนู่นไปนี่หลังๆไปทำงานนู่นนะพี่ศาลายา
เจอหน่อยเจอทางนั่นหน่อยนี่
ร้อยยางแตกตลอดเลย เจอทางแบบว่าออฟโรดไง
อ่า
เออก็เลยต้อ
ก็ เป็นธรรมดาต้องยอมรับใครที่เปลี่ยนยางพวกออกแนวสปอร์ตหน่อยเนี่ย
งดู ค่ะ
ต้องทำใจหน่อย
อ่า
คือเพื่อเขารองรับสมรรถนะให้มันปูดป้าดให้มันอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตั้ง
ใช่ค่ะมันจะขับสนุกขับง่ายนึบเนิบอะไรของมันแล้วแต่รุ่น
มันก็ต้อง แต่มันก็ต้องยอมรับว่าการที่จะไปได้เร็วมันก็ต้องเอาบางอย่างออกเพราะฉะนั้นในการความทนทานหรือว่าการหน้ายางต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะบางหรืออะไรก็ว่าทำให้แตกเร็ว
ใช่ใช่ ค่ะ โอ้แต่สวยอะสวยเท่แต่ถ้าเกิดว่าคุณขับในเมืองนะคะอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยเอาอย่างนั้นนะเปลี่ยนไปเถอะ
จะมี คนเล่นรถนักขับนักซิ่งทั้งหลายจะชอบพูดว่ามันมียางยี่ห้อหนึ่งที่เจาะรถแข่งเจาะอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ใช้แล้วแตกเร็วเนี่ยก็มาจากตรงนี้แหละจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับคุณภาพนะแต่ว่าเป็นบุคลิกของรถพวก
อืม ค่ะ เขาเป็นบุคลิกก็เป็นสไตล์ของเขาเพราะว่าเขาต้องขับเร็วปื๊ดปาดปื๊ดปาดนะมันก็เลยเป็น
เออ เพราะฉะนั้นจะไปใช้ก็ผิดที่ผิดทางบางทีมันก็
ผิดที่ไปทางไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องดูด้วยค่ะว่าลักษณะของการใช้งานของคุณเป็นยังไง
เราใช้งานยังไงกันมากที่สุดอืม
นะคะนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะกับ Motoring on Air คุณผู้ชมคะเวลาหมดลงแล้วตุนจะต้องรีบไปขึ้นเวทีแล้ว คอนเสิร์ตรออยู่ค่ะพี่เหมือนเซเลบและซุปตา
อ่าฮะ ใช่
นะเอาเป็นว่าตอนนี้เรารีบจากลากันดีกว่านะคะส่วน
ต่อไปอาจจะไม่ใช่
คะ
พิธีกรแล้วต่อไปอาจจะเป็นนักร้องหรือเป็นอะไรก็ว่าไปนะ
หนูกลัวเขาจะคืนบัตรเนี่ยแหละพี่
<laughs>
เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
Boom, boom, boom. All I need is the bass. Louder, louder, louder. Put your hands around my waist. Pumping, pumping, pumping. My heart's like an 808. Bumping, bumping, bumping. Speakers jumping out this place. Jumping out this.